ก่อนจะไปดูคลิปวิดีโอ ขอปุ่มไลค์คนละครั้ง กดติดตามให้กับช่อง และอย่าลืมเปิดกระดิ่งเอาไว้ เวลาลงคลิปใหม่ มันจะได้แจ้งเตือน ตามมาด้วยน้องผู้โชคดีบนหน้าจอที่ตอบคำถามโดนใจในคลิปที่แล้ว ใครอยากเป็นน้องผู้โชคดีแบบนี้ในคลิปถัดไป ฟังคำถามจากน้อนมาสคอตให้ดีน้อนมาสคอตถามว่า คนดูพร้อมเปิดเทอมกันหรือยัง ร้องด้วยความเจ็บปวด ใครยังพร้อมหรือยังไม่พร้อม ลงไปบอกนอนมาสคอตใต้คลิปเลยนอนมาสคอตจะเอาไปประกาศในคลิปถัดไป คุณครู
โอเคนักเรียนหาคู่ของตัวเองได้เลยนะจ๊ะ
ผมที่กำลังมองหาเพื่อนโอ้เรื่องไง ไอ้บอยเพื่อนรัก แล้วมันก็มีคู่ของมันแล้ว กูจะจำไปจนวันตาย นี่คือการทรยศของมึง ผู้ชายนี้ได้ถูกลบไปแล้ว แต่ก่อนที่เขาจะหายตัวไป เขาได้ทิ้งผลิตภัณฑ์ที่ดีเอาไว้เป็นทรงคุณค่าตลอดกาล ผมขอให้ท่านได้ลองไดโนเสาร์ดึกดำบรรพ์ทอดกรอบ
ตลก
ไดโนเสาร์ดึกดำบรรพ์ทอดกรอบ
มาทำไม อยู่ก็มีเก้าอี้ปริศนาพุ่งมา
กูกำลังอัดวิดีโอสวดมนต์ส่งอาจารย์แล้วเกิดอะไรขึ้นน่ะ เขาก็ไม่ได้ส่งงานอาจารย์อีกต่อไป สั่งงานเหมือนอาจารย์เหงา รู้สึกอยากเผาบ้านอาจารย์เล่น
โอ้โห
เจริญพร
เลินบอกแล้วดูนิ้วเลยสิ
อย่ามองที่พวกเขา พวกเขาไม่คู่ควรกับเจ้า ความเป็นมนุษย์แค่สิ่งชั่วคราว มองที่ตาข้า มากับข้า แต่วานอนนั้นคงอยู่ตลอดไป
ซีซ่ามาขายเป็นความเป็นวานอนให้เราก็ได้
ซีซ่ามาขายก็เป็นวานอนเหรอ นี่ก็แครอทนี่ก็หัวไชเท้า งั้นกูคงเป็นมะเขือเทศสินะ
เจ้าเป็นอะไรตาย
บาปเจริญพรพระธรรมสแมน ทำไมเจอแต่ของสูงวะ ต่อยทีเดียวบรรลุธรรมแน่นอน ผมและเพื่อนรู้ใช่ไหมไอ้บีหนึ่ง
รู้แล้วบีสอง
ประเทศไทยดีตรงเวลา เดินเหนื่อยๆก็มีน้ำอัดลมวางไว้บริการให้หยิบดื่มฟรี นี่แหละสมกับเป็นเมืองท่องเที่ยว อย่ามีคนตามมึงกลับบ้านแน่ๆเลยมาเขามองอยู่อะ
ไปหลอกญาติพวกมึงไม่เกี่ยวกับกู
ขั้นโฆษณาแป๊บเดียว ตอนนี้ช่องเปิดระบบสมัครสมาชิก Membership แล้ว เพียงเริ่มต้นแค่ 20 บาท ก็เป็นสมาชิกของช่อง OwenKingdom ได้แล้ว แค่ 20 บาทนะ 20 บาทจริงๆ ราคาโคตรจะน่ารัก ใครสนใจไปสมัครเลย ลิฟต์นี้ไม่ใช่ลิฟต์ธรรมดา เพราะว่ามันเชื่อมกับยมโลก
อีกแล้วอีกแล้วอีกแล้ว
อีกแล้ว อีกแล้วจะชวนเป็นลิงอีกแล้วเหรอปฏิเสธมนุษยชาติหวนคืนสู่วานอน <laughs> ชิคาโก นี่อะไร
โอล่าโอล่ากันเหรอ
อะไรกันอยู่อะโอลาโอลากันอยู่อะในประเทศแคนาดาพวกเขาใช้สติ๊กเกอร์พิเศษในการหลอกสายตาพวกรถที่ขับเร็วๆให้ slow ให้ช้าลงนี่ไอ้พวกขับเร็วๆเนี่ยต้องใช้วิธีนี้แก้ไขอะมันจะได้คิดว่าเป็นหลุมไงมันจะได้ slow ไงใช้สติ๊กเกอร์หลอกตาแต่ไม่ได้
You stupid.
มันจะสู้ประเทศผมได้ยังไงพวกเราใช้ 3D ของจริง
เริ่มเลยรูอ่ะรูก็เยอะด้วยอ่ะ
ดูประเทศกูพวกกูใช้ของจริงไม่ต้องใช้หลอกตากูเอาของจริงมาใช้เลย XD ส่งบางอย่างนี่อาจจะเป็นข้อมูลลับของ XD ที่หายสาบสูญไปแล้วไม่มีใครหาเจอเรามาดูกันว่าจะเป็นอะไรตื่นเต้นเหลือเกินนะมันคืออะไร
ฮะ
ในหัวมึงนี่แม่งมีแต่ของอย่างนี้จริงๆเลย แม่บอกให้ซักผ้าทั้งตะกร้าแล้วผมทำผิดตรงไหนอ่ะ มึงไม่น่าเกิดเป็นลูกกูเลย
เนี่ยถ้าจะโง่
ข้อมูลลับ XD อีกแล้วอ่ะ
เออว่ะไอ้ปี
อะไรของมึงวะ XD
มันมีแต่อะไรอย่างงี้จริงๆแหละ
กดระเบิดกติกาใครกดโดนระเบิดตาย นี่กูทำอะไรกูอยู่เนี่ยฮะ มีหมายมีหมายในนี้ มีหมายอยู่ในนี้ด้วยอีไน
All we had to do was follow the damn train, CJ.
อืม เดี๋ยวมีด้วยเหรอ
Subway Surfers อัปเดตใหม่มันเป็นอัปเดตที่บ้ามากๆเลยอะเรียกได้ว่าไล่ล่าทะลุมิติทะลุเกมเลยทีเดียวละทิ้งการศึกษาหวนคืนสู่นิทรา
ไม่ทำอะไรแล้วนอนดีกว่า
กูนอนดีกว่าไปโรงเรียนไม่ต้องเอาหนังสือไปเอาหมอนกับผ้าห่มไปนะครับกูให้เวลามึง1 อาทิตย์ให้มึงหาเงินมาใช้หนี้กู
金钱看齐，墙上写。
ไม่หมดหนี้ ชี้เชียร์ช่างชี้ นี่ ขอหายใจแป๊บไม่ได้หายใจแล้ว นี่คือพรรคการเมืองใหม่พรรคยุคใหม่อีนาย
มันคือพักอะไร
พักผ่อนไม่เพียงพอ
พักผ่อนไปเหียนโอ้โห
เวลานอนไม่มีเวลามีไม่นอนงานการไม่ทำตายยังดำไม่รู้ทำไม เข้าแถวต้องอดทนตากแดดลมกูจะตาย เรียนก็ไม่ง่ายนอนตายสบายใจเยอะ สมองเท่ากำมือหนังสือเท่ากำแพงเมืองจีน
早上好，中国！现在我有冰淇淋。
พักสายตาเถิดหนาแล้วมาหาที่นอนกัน ชีวิตไม่แน่นอนถ้ามีหมอนผมนอนแน่ นายพงศกรนอนในคาบ
เราลูกคุณเหรอเนี่ย
นายพงศกรนอนในคาบ <laughs> ต้อนรับเปิดเทอมนักเรียนยินดีต้อนรับกลับสู่โรงเรียน
โอ้
โอ้โหแม่งมีกระสุนปืนด้วยนี่มันอะไรกันเนี่ยนี่มันงานโรงเรียนอะไรอ่ะสนับสนุนให้เด็กใช้ปืนเหรอนี่มันพับจีนี่หว่าเมื่อคุณ
นี่อะไรเนี่ย
ดิ่งตัวลงมาช้าและข้าศึกศัตรูมันได้ปืนก่อน
มันก็ไล่เลย
โอ้โนขั้นโฆษณาแป๊บเดียวตอนนี้ช่องเปิดระบบสมัครสมาชิก Membership แล้วเพียงเริ่มต้นแค่20 บาทก็เป็นสมาชิกของช่อง OwenKingDoM ได้แล้วแค่20 บาทนะ20 บาทจริงๆราคาโคตรจะน่ารักใครสนใจไปสมัครเลยร้อนๆแบบนี้ต้องไอติมรสหนังหมา
ไม่ก็
อุ้ยสีเหมือนกันเลยอะพี่เป็นคนตรงๆน้องเวลาเจอโค้งพี่เลยไม่เลี้ยว
มันก็ตกไป
เงามือก็ตกไปหากแม่ของนักเรียนป่วยหนักอย่างไม่ทราบสาเหตุนักเรียนควรทำอย่างไรกอเช็ดตัวคุณแม่ ขอนำยาพาราให้แม่ทาน ขอโทรเรียกรถพยาบาล
เฉาก๊วยชากังราวของเรานะครับ
งอเดินทางไปอียิปต์เพื่อไปโค่นดีโอ และนี่ก็คือเกาะแต่ละประเทศนี่สหรัฐอเมริกาและนี่ก็คือเกาะของรัสเซีย เรามาดูเกาะของประเทศไทยบ้าง
วัดเขาอีโต้ขว้างเป็ด
อุบาท
<laughs> องบาท ผมตอนกินไอติมจนหมดแท่งแล้วเริ่มที่จะเคี้ยวไม้ไอติมต่อ กำลังจะกราบร่างเป็นบีเวอร์แล้ววิวัฒนาการย้อนกลับความรู้สึกผมตอนนอนหันหน้าเข้ากำแพง เอาล่ะนักเรียนไก่ให้อะไรกับเรา
ไข่ครับ
โอ้ดีมากนักเรียน แล้วควายให้อะไรกับเรานักเรียน
กันบ้านครับ
สงสัยพวกมึงอยากติดศูนย์ทั้งห้องไหมใครเอ่ยเป็นได้แค่พี่น้อง เป็นพี่น้องกันเถอะ กูยอมตายหาดีกว่า ยังโอมยังดำยังค้างเยอะเลยงานกูนี่ เมื่อพี่น้องทะเลาะกัน พี่พ่อตายไอ้สัส
พอมึงเละ อะไรวะ
อะไรกูตายนะอะไรนะว่ามึงด่ากูทำไมอะไอ้ลูกอกตัญญู
มึงสองคนก็มีพ่อคนเดียวกัน